เข้าไปเลยครับเข้าไป
เดี๋ยวมันมีอีกอยู่เนาะ
ต้องไม้สองคันน่ะ
เดี๋ยวนะ
ยกขึ้นรถลุง ไปหมดนะ
สวัสดีนะคะนี่นะคะ เราก็จะเตรียมนะคะ เตรียมขึ้นเรือนะคะ
รถนักสู้เนี่ยเอาออกเอาคุณจอดก่อนได้ไหมอ่ะจอดข้างก่อนได้ไหม เอาขึ้นรถคันนู้นเลยครับ
นะคะ ก็ช่วยแบกของนะคะ ไปค่ะไปแล้วก็ไปช่วยกันถือของนะคะคนละไม้คนละมือนะคะ หมดหรือยังหมดหรือยัง
ไปพุ่นไปพุ่น
ไปไหน เอาไปไหนพี่ไทยบ้านนอก อ๋อเอาไปใส่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะทำกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะคะ
กัปตันต้องถอยเข้านะครับ เนาะ ถอยเข้าจะได้ออกมาได้ เราถอยเอาของไปลงแล้วก็รอเรือแล้วก็รถขึ้นมา ของรถที่อ๋อเนี่ยครับ จอดรถไปที่ไหนก็ได้
แล้วจะเอาของไปไหน เดี๋ยวจะไปลงเรือกันแล้วนะคะ เราต้องเอาของออกให้หมด
ไปด้วยเนาะ เดี๋ยวถอยไปเดี๋ยว
ถอยมาใกล้ๆนะคะ จะได้ไว อันนี้คือขน น้ำ ไปค่ะไป ก็จะ แจกเสื้อชูชีพ
เดี๋ยว ก็จะคิดนี่นะก็จะคิดนี่ว่าก็จะจอดไหน
จอดคิดเลยครับ พาลุงพลมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดี
แจกเสื้อชูชีพนะคะมาหนึ่งตัวค่ะ
ให้ลุงตัวหนึ่งค่ะ ขอให้ลุงตัวหนึ่ง
นะคะเขาก็มาแจกเสื้อนะคะ มีเสื้อนะคะมีเสื้อ
เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
ก็มีนี่ครับ
นะคะมีแจกเสื้อชูชีพด้วยนะคะ
ป้าแตนครับนี่พ่อนายกเทศบาลครับนายกเทศบาล
อ๋อสวัสดีสวัสดีนะคะพ่อนายกเทศบาลนะคะอันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ แอดแอนอยู่กับป้านะคะตอนนี้
ครับยังครับ
เอาเสื้อชูชีพยัง
โอเคค่ะทุกคน
เสื้อชูชีพให้กับลุงกับป้าแล้วนะคะ
จะไปได้ทุกคนไหมคะหรือว่าไม่ไปได้ทุกคน
ก็เดี๋ยวเราทยอยไปก็ได้เสื้อน่าจะครบ
ทยอยไป เยอะอยู่นะ
เราทยอยไปแล้วก็ไปเข้าหมู่13 ครับ
เพื่อ FC
เข้าหมู่ 13
แล้วก็
แล้วก็เพื่อนะคะ
คนก็ลงนั่งก่อนก็ได้แล้วเราก็เอาของบางส่วนไว้แล้วก็ค่อยทยอยกันไปแล้วก็ไปมอบที่นั่น
ชาวบ้านนะคะทุกคนนะคะ ตามมาค่ะตามมาค่ะมาให้กำลังใจนะคะ
พี่ว่ายน้ำไม่เป็นนะน้องเอ็มจ้า ก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็ส่งกำลังใจให้นะคะที่นี่เขามีเสื้อชูชีพรอนะคะ
แต่เท่ากับแบ่งเป็นสอง
แม็กซีนหมวกสวยนะคะทุกคน
ครับ
โอเคนะแอดแอนขออนุญาตใส่เสื้อชูชีพก่อนนะคะ
อีกทางครับอีกทางครับ
ไปไปไป
สวัสดีค่ะขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวของขนลงเรือนะคะทุกคน
นี่นะคะจะต้องขนของลงเรืออีกนะคะเนาะ
คุณคะเจ้าไม่ต้องเอาแล้วนะ
ของมันหนัก
หนักเรือบัดนี้เพิ่นว่ามองไป
ดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ
ก็เป็นตาย้าน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เกาะหลังน้องเอ็มดีกว่าว่าซ่าน
น้ำลึกขนาดไหนคะ
เพิ่นน่ะว่ากาปียายก็บ่กล้าเข้าไป
โอ้ อ๋อยายก็ไม่กล้าไปนะคะเพราะว่าน้ำลึกมากนะคะ ดูนะคะกลุ่มยูทูบเบอร์นะคะสองไม้สองมือเลยนะคะนี่ โอ้ย นี่แหละค่ะคือเบื้องหลังนะคะ จะถ่ายให้ดูนะคะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะว่าความยุ่งยาก หรือความลำบากขนาดไหนเราก็ไม่ย่อท้อนะคะ อยากจะให้ FC ก็ได้ดูทุกช็อตทุกมุมนะคะ แต่ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ FC ก็ช่วยดูดันๆให้ด้วยนะคะ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้เรายูทูบเบอร์นะคะ
เขามีไอ้ที่ถือกันนะ แต่ไม่มีก็ต้องยกขาตั้งกล้องไปทั้งแผงอย่างนี้เลย
นี่นะคะลงเรือแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ลุยเลยค่ะ พร้อมลุยค่ะ
พร้อมลุยใช่ไหม
ค่ะ พร้อมลุยแล้วค่ะ
ปิงมีไหม
ไม่มีหรอกน้ำมันก็ต้องมีธรรมดา
ว้ายแม่ผู้ใหญ่น้องน้ำมันต้องมี
หนองน้ำต้องมีปิงนะคะหนองน้ำต้องมีปลิงนะคะ
<laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ
ปิงนะคะ
มีปิงเราก็ไม่กลัวเพราะว่าหลายคนก็แบ่งกันคนละตัวก็พอเนาะ
แล้วค่ะ โอ้ดีแล้วที่เราใส่รองเท้าแตะมานะแม่ผู้ช่วย
อันนั้นลองใส่ดูสิ
บางส่วนเราก็จะไปนะครับบางส่วนเราก็จะรออยู่นะครับ เพราะว่า ต้อง มีรถ
โอ้ถอยยาวถอยยาวนะคะถอยยาว
ขอทางก่อนนะครับขอยาวนะครับ
ขอทางขอทางนะคะ นี่นะคะ
ที่มองเขาอยู่
จ้า
นี่เราก็ ครับกำลัง ขึ้นรถนะครับรถ ของเทศบาลนะครับเทศบาลตำบล
โอ้ โห
ระบดวิบูลย์นะครับ อำเภอ ชนบท
นี่นะคะอันนี้คือรถนะคะ
จะมา รับคน
รถชูชีพนะคะ ที่จะรับผู้โดยสารนะคะเนาะ
ของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มา ป้องกันนะครับ ไฟฟ้า
เราจะได้ไปไหมเนาะ
ก็จะเป็น นะครับอำเภอ
ไหนไหนเรืออยู่ตรงไหนล่ะเรือน่ะ
ไฟฟ้าบ้านเรา
มันแดดฮ้อน อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้ร่มดีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ